ย
มาเรามาคลายเครียดกันดีกว่า เล่นไง อ๋อจำได้ละ
ไหนดูสเปนเขาก่อน
เออช่างมันเถอะ มันเล่นลูกไวกันว่ะ ไม่ไหว
เขาเล่นเองนี่แหละ
ไอ้เกียน แกเหรอ
เออ
เอ้ย
นี่เป็นไง
ไอ้ตัวเลือก first อีกแกโอ้โหโอ้ ไม่มันมาหาเขาตลอดเลยวะ อุ้ย เอามาจากไหนอ่ะกำเบยกำเบยสีแดงโหดว่ะ
อืม อื
สีแดงโหดอ่ะ
ม
มาแกอยากเล่นลูกเร็วกับเขาใช่ไหมมา
เป็นไงล่ะ แกอยู่ไหนเนี่ย
มามา
อุ้ย เพื่อ
<laughs> ตายเลย <laughs> ลูกใหญ่มาเต็มเต็ม
เต็มหลอดเลยเอ้า โดนแบนอ่ะ
ฮะ เออว่ะไอตูนโดนแบน
ตอนนั้นเขาไปคิวมันอ่ะคิวไอแอดมินอ่ะ
<laughs> คิวแอดมินเลยโดนแบนว่างั้นนะ
หนีให้พ้นหนีให้พ้นหนีให้พ้นมิสฟอร์จูน
เกรียนว่ะคิว
โดนแบนวัน
แอดมินอุ้ยอู้มันบังเขาไว้ อะไรวะ
จะย้อนกลับมาทำไม
เล่นด่าน เพิ่ม
ฮะ
เอสมิก
เฮ้อ
อะไรนะ
รอดเฉย
จะเล่นเทสเมกาเหรอ
อืมเขาเข้าแล้วเนี่ย
โอเคโอเคโอเคจบ
เข้าด่านนั้นไม่ได้โดนแบน
ดาดเกียนชิปบลาบลาบลานะฮะ